สวัสดีค่ะ พบกับครูพัชพัชรินทร์ ราเหม ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพังงา
สวัสดีค่ะ เอาสวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาเรียนเรื่องสัตว์โลกน่ารัก ไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูนั่งก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสัตว์โลกน่ารักนะคะ นักเรียนรู้จักสัตว์อะไรบ้างคะ น้องจุ๊บ รู้จักอะไรบ้าง
ช้าง
ช้าง มีอะไรอีก
ควาย
ที่บ้านเลี้ยงอะไรบ้างคะที่บ้าน
ม้า
หมาเออเดี๋ยวนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน เดี๋ยวคุณครูจะมาสอนเต้นแสดงท่าทางแล้วก็ร้องเพลงนะคะ โดยใช้ท่าทางประกอบนะคะ เอาพร้อมไหมคะ พร้อมไหม ไม่ไม่ได้ยินเสียงเลยพร้อมไหมคะ
ค่ะ
เออเอาลุกขึ้นยืนค่ะนักเรียน อ่าเพลงที่หนึ่งเอาเมาคลีล่าวัวมันข่าวควายเอาอีกรอบเมาคลีล่า
คีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
สัตว์ ล่าสัตว์
ข้าแจคานข้าแจคานตลกหนังมันออกมาหมดตลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัว
มันข่าววัวมันข่าวควายของลิง
มันฆ่า
ลิงมันไม่อยู่นิ่งเอา
เจี๊ยบเจี๊ยบเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่ง มันชอบวิ่งกันอยู่ไปมา
เย้ เพลงแรกคือเพลง เอานั่งก่อนก็ได้ลูก เพลงแรกเพลงอะไรคะ เพลงเมาคลีเมาคลีคืออะไร เมาคลีคือลิง
ลิง
ลิงทำท่ายังไงเอ่ยคะ ลิงทำท่ายังไง คะลิง เออ แล้วพอเพลงที่สองเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบคือ
ลิง
ลิงเหมือนกันลิงก็ทำท่า ลิง เย่ เดี๋ยวนะคะวันนี้นะคะ เรามาเรียนเรื่องสัตว์โลกน่ารัก เรามาดูนะ เดี๋ยวครูให้ครูให้น้องจุ๊บจิ๊บดูว่าสัตว์โลกน่ารักมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวครูยกตัวอย่างมาห้าสัตว์นะ เดี๋ยวดูตามครูก่อน รูปที่หนึ่งคือ อ่ารูปที่หนึ่งคือ นี่คือ
ควาย
ควาย ควายพอควายเป็นยังไงคะ มี
เขา
เขา แล้วก็มีเสียงดัง เบ
แม่
เออ ควายอยู่ในไหนคะ ควายอาศัยอยู่ในนา เออ รูปที่หนึ่งคือ ควาย
ควาย
อ่า ต่อไปรูปที่สองคือ
ลิง
ลิงร้อง เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกลิงทำท่า
เจี๊ยก เจี๊ยก
อ่าโอเคค่ะรูปที่สองคือลิงเจี๊ยกเจี๊ยก
ลิง
รูปที่สามคือ
หมู
หมูร้อง
อูดอูด
อูดอูดอูดอ่าหมูหมูอยู่ในไหน อยู่ในคอกกินได้ไหมหมู หมูกินได้
กินได้
คุณครูกินหมูไม่ได้แต่น้องจุ๊บจิ๊บกิน
กินได้
กินได้ค่ะ ต่อไป
เสือ
เสือดูดีๆสิลูก
สิงโต
สิงโต สิงโตมีเขี้ยวยาวแล้วก็มีขนตรงนี้นะที่หน้า สิงโตคำรามคำรามยังไง เฮ้ อ่า อันนี้คือ
ช้าง
ช้าง ช้างร้องยังร้องยัง
เป็น
แปนทำท่าไง
เป็น
แปนเออช้าง เอาเดี๋ยว อ่า เดี๋ยวคุณครูนะคะให้น้องจุ๊บจิ๊บเลือก ว่าหยิบไปเลยค่ะหนึ่งภาพแล้วก็พร้อมทำท่าแล้วก็บอกว่าสัตว์ชนิดนี้คือสัตว์อะไร อ่ะ เอาหยิบเลยค่ะ เอ้ยอันนี้คือ เอาไว้คุณครูดูอันนี้คือรูป
ควาย
ควายทำท่าควายให้ครูดูหน่อย โอ้ยควายทำเสียง
ม้า
โม่ เสียงควายเสียงเหมือนวัวเลยเนาะของน้องเนาะอ่า อ่าเดี๋ยวอีกรูปอีกภาพนึงอีกภาพนึง เอาหยิบเลย เอารูปอะไร อันนี้คือ
ช้าง
ช้าง ช้างทำท่ายังไง
เป็น
แป้น ทำไมงวงสั้นจังของน้องของครูงวงยาวแป้น
เป็น
เอเยี่ยมเอาไฮไฟ เย้เยี่ยมค่ะเยี่ยมเก่งจังเลยอันนี้น้องจุ๊บจิ๊บก็รู้ไปแล้วแหละเนาะบัตรภาพสัตว์ห้าชนิดคือช้าง คือ ควายคือ
สิงโต
สิงโต นี่คือ
หมู
หมูอันนี้คือ
ลิง
ลิงเยี่ยมค่ะ เย้อ่า ต่อไปกิจกรรมต่อไปนะคะอันนี้คือจิ๊กซอว์มหาสนุกก็คือคุณครูจะให้คุณครูหยิบมาหนึ่งจิ๊กซอว์แล้วก็ให้น้องจุ๊บจิ๊บเลือกว่าจิ๊กซอว์ที่คุณครูหยิบต้องคู่กับอันไหนนะอ่าพร้อมไหมคะก็คือสัตว์เมื่อกี้เลยค่ะสัตว์ห้าชนิดเอาเดี๋ยวคุณครูให้ดูก่อนอันนี้คือสิง
สิงโต
สิงโต อันนี้คือ
ควาย
ควายนี่เห็นไหมคะมันต่อกันนะ อันนี้คือ
ช้าง
ช้าง อันนี้คือ
ลิง
ใช่ลิง และสุดท้าย
หมู
หมูอ่า เดี๋ยวคุณครูจะเก็บใส่ไว้ในกล่องนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูหยิบมาหนึ่งอันแล้วก็ให้ให้น้องจุ๊บจิ๊บ หามาต่อกับคุณครูนะคะว่าที่คุณครูหยิบคือรูปอะไรให้ถูกต้องนะอ้าวจิ๊กซอว์อันที่หนึ่ง
หมู
อ้าวน้องเอามาต่อเลยค่ะยื่นมาให้คุณครูหนึ่งอันหยิบให้ถูกต้อง ถูกไหมลองดูดีๆลองต่อนะ นี่คือ
หมู
หมูถูกต้องไฮไฟ เย่เอาอันที่สอง ที่สอง อ่านี่คือ
ลิง
เอาหามาต่อให้ได้ อันนี้คือลิ
ลิง
งใช่เยี่ยมเย่เอาต่อไป เอ๊ะอันนี้เอายากๆหน่อย นี่คือ ต่อยังไง
ควาย
เอ้ยควายมีกี่ขาหนึ่งสองสามสี่ถูกต้องเย่ ต่อไป อุ้ยมีแต่หางอันนี้ยากตอบไม่ได้แน่นอน ใช่ไหมใช่ไหม ตึ๊บ เย่พอดีอันนี้คือ
สิงโต
สิงโต เยี่ยมเออและอันสุดท้ายมีแต่อุ้ยมีงา แล้วก็มีงวง อะไรวะ อันนี้คือ
ช้าง
ช้างเย้เสร็จแล้วถูกต้องครบห้าข้อ เป็นไงบ้างคะสนุกไหม สนุกไหมคะตอบถูกหมดเลยเก่งมากเลยค่ะเยี่ยมเยี่ยมมากเลยค่ะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมค่ะวันนี้นะคะเราเรียนเรื่องสัตว์โลกน่ารักนะคะน้องจุ๊บจิ๊บรู้จักสัตว์อะไรบ้างที่คุณครูสอนมี อันที่หนึ่งคือ
สิงโต
สิงโต สิงโตร้องไง เฮ้ย ที่สอง
ควาย
ควายเอาตรงต้องควายหน่อย อ่ามีเขา ร้องยังไง
มอ
โม อ่าที่สาม
ลิง
ลิงลิงทำได้ไง ลิงเอาร้องยังไง
เจ๊กเจ๊ก
เจี๊ยกเจี๊ยกอ่าอันที่สี่ ครูสอนเรื่องอะไร เอ๊ะมีอะไรอีกนะ
หมู
หมู หมูร้องยังไง
อูดอูด
อูดอูดอ่าหมู มันมียังไง มีจมูกเป็นหมู อ่า หมูอุดอุดต่อไป สัตว์ที่ห้า มีอะไรอีกนะ นึกออกไหม มีอะไรอีกนะ
ลิง
ลิงพูดไปแล้วนี่ มีอะไรอีกนะ
สิงโต
ช้าง
ช้าง
ช้าง ทำท่าไง
เต้
เป็น
น
อ่า เรามารู้จักกันแล้วนะคะ สัตว์ห้าชนิดนะ อ่า วันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวคุณครูให้ทดสอบดูนะคะ ว่าน้องจุ๊บจิ๊บก็สามารถเชื่อมโยงจับคู่ภาพกันได้ไหมนะคะ ว่าทั้งสัตว์ห้าชนิดนี้ก็คือจับคู่ไปหากันนะคะ ให้น้องจุ๊บจิ๊บลากเส้นนะคะ ถ้าสมมติว่าควายก็คือลากมาหาควายนะ ก็คือลองทำดูนะคะ ลองมาทดสอบกันดูซิว่ารู้จริงเปล่า เห็นตอบได้ทุกข้อเลย เอาค่ะ เอาลองดูนะคะ ลากเลย ได้ยัง
เล่
โอเค งั้นคุณครูเฉลยเลยนะ อ่า เฉลย อันนี้คือช้าง
ช้าง
จับคู่กับ
ช้าง
ช้างถูกต้อง อันนี้คือ
หมู
หมูจับคู่กับ
หมู
ถูกต้อง สิง
สิงโต
สิงโตจับคู่กับ
สิงโต
สิงโตถูกต้องค่ะ อันนี้คือ
ลิง
ลิงจับคู่กับ
กับลิง
ถูกต้อง อันนี้คือ
ควาย
ควายจับคู่กับ
ควาย
ควายเยี่ยมค่ะ เอาไปเลยค่ะ ได้ห้าคะแนนเต็ม โอเค ค่ะ วันนี้กิจกรรมวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ น้องน้องจุ๊บจิ๊บก็